สวัสดีค่ะเด็กๆ พบเจอกับ Teacher มาลีนะคะในสื่อการเรียนรู้ออนไลน์ ของกลุ่มสาระการเรียนรู้คณิตศาสตร์ค่ะ นักเรียนระดับชั้นประถมศึกษาปีที่สองค่ะ ส่วนเรื่องที่เราจะเรียนกันในวันนี้ก็คือ เรื่องการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายค่ะ เมื่อนักเรียนได้รู้แล้วว่าเราจะเรียนเรื่องอะไร ให้นักเรียนเชิญติดตามรับชมในคลิปวิดีโอได้เลยค่ะ
การเขียนในรูปกระจาย
สวัสดีครับพ่อ
สวัสดีลูก เมื่อวานนี้ได้ช่วยคุณแม่ทำงานบ้านหรือเปล่า
ช่วยครับพ่อ
ดีมากเลย ลูกจะต้องช่วยแม่ทำงานบ้านทุกวันนะลูกรู้ไหม
ครับพ่อ พ่อครับ วันนี้มีอะไรให้ผมเล่นบ้างไหมครับ
เรื่องเล่นน่ะไม่มีหรอกลูก แต่เรื่องการเรียนรู้รับรองว่ามีและต้องสนุกอย่างแน่นอน
ดีใจจังเลยครับวันนี้จะมีอะไรสนุกสนุกอีกแล้ว
พร้อมหรือยังลูก ถ้าพร้อมแล้วเรามาเริ่มเรื่องสนุกสนุกกันเลย
พร้อมแล้วครับ
ตอนนี้พ่อมีฐานโยนห่วง บนฐานมีเสาอยู่สามต้น มีห่วงอยู่สามสี โดยที่ห่วงสีเขียวหนึ่งห่วงแทนหนึ่งหน่วย ห่วงสีเหลืองหนึ่งห่วงแทนหนึ่งสิบ และห่วงสีน้ำเงินหนึ่งห่วงแทนหนึ่งร้อย พ่อจะเอาห่วงสีเขียวโยนใส่เสาขวาสุดสี่ห่วง และนำห่วงสีเหลืองโยนใส่เสาตรงกลางสามห่วง เอ๊ะ ลูกรู้ไหมครับ ว่าห่วงสีต่างๆเหล่านี้แสดงจำนวนอะไรกันนะ ห่วงสีต่างๆเหล่านี้แสดงจำนวนอะไรกันนะ
ห่วงเหล่านี้มีสามสิบกับสี่หน่วย ดังนั้นนี่คือจำนวนสามสิบสี่นั่นเองครับ
เก่งมากจ้ะลูก จำนวนสามสิบสี่คือสามสิบกับสี่หน่วย เอ เมื่อลูกรู้ค่าของจำนวนสามสิบสี่แบบนี้ละ ลูกจะสามารถเขียนจำนวนสามสิบสี่ในรูปกระจายได้หรือเปล่าเอ่ย
ได้สิครับพ่อ สามสิบกับสี่หน่วยก็เท่ากับ สามสิบบวกสี่ นี่ไงครับนี่ไง ได้แล้วรูปกระจายของสามสิบสี่ สามสิบสี่เท่ากับสามสิบบวกสี่นั่นเองครับ
อืม เก่งมากเลยจ้ะ การเขียนจำนวนให้อยู่ในรูปการบวกกันตามค่าของตัวเลขในแต่ละหลักของจำนวนนั้นๆ เราเรียกว่าการเขียนในรูปกระจายนะจ๊ะเด็กๆ เด็กๆคงรู้จักกันเป็นอย่างดีแล้วใช่ไหมล่ะ เรามาทบทวนกันหน่อยดีกว่า เราได้เคยรู้จักกับค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลักของจำนวนต่างๆกันไปแล้วนะครับ เด็กๆยังจำกันได้หรือเปล่าครับ ตัวอย่าง สามสิบเก้า ประกอบด้วยตัวเลขโดดในหลักสิบคือ สาม มีค่าเท่ากับ สามสิบ และตัวเลขโดดในหลักหน่วยคือ เก้า มีค่าเท่ากับ เก้า ครับ โดยเมื่อเราทราบค่าของตัวเลขในแต่ละหลักแล้ว ทำให้เราสามารถเขียนตัวเลขในรูปกระจายได้ครับ โดย สามสิบเก้า เขียนในรูปกระจายได้เท่ากับ สามสิบ บวก เก้า ครับ เป็นยังไงบ้างครับเด็กๆ ยังคงจำเรื่องการบอกค่าของตัวเลขโดดในแต่ละหลัก และการเขียนแสดงจำนวนในรูปกระจายกันได้ใช่ไหมเอ่ย เรามาสนุกสนานกับการฝึกบอกค่าตัวเลข และเขียนแสดงตัวเลขในรูปกระจายกันต่อดีกว่าครับ ห่วงสีต่างๆเหล่านี้แสดงจำนวนอะไรกันนะ
ใช่แล้วครับเด็กๆ ห่วงสีเหลืองห้าห่วงแสดงจำนวนในหลักสิบ คือห้าสิบ ส่วนห่วงสีเขียวเจ็ดห่วงแสดงจำนวนในหลักหน่วยคือเจ็ดหน่วย ดังนั้นห่วงเหล่านี้แสดงจำนวนห้าสิบเจ็ดนั่นเองครับ
ห้าสิบเจ็ดคือห้าสิบกับเจ็ดหน่วย ดังนั้น เราสามารถเขียนในรูปกระจายได้เป็น ห้าสิบเจ็ดเท่ากับห้าสิบบวกเจ็ดหน่วยใช่ไหมครับพ่อ
ใช่แล้วจ้ะลูกเก่งมากเลยจ้า ต่อไปพ่อกระต่ายจะเพิ่มห่วงสีน้ำเงินเข้ามาอีกหนึ่งสีนะจ๊ะ โดยเราจะให้ห่วงสีน้ำเงินห่วงนี้แทนจำนวนในหลักร้อย โดยห่วงสีน้ำเงินหนึ่งห่วงแทนจำนวนหนึ่งร้อยจ้ะคราวนี้เราก็มาทายจำนวนกันต่อเลยนะครับ พ่อกระต่ายจะเอาห่วงสีเขียวโยนใส่เสาหกห่วง ห่วงสีเหลืองโยนใส่เสาเก้าห่วง และห่วงสีน้ำเงินโยนใส่เสาแปดห่วง ห่วงทั้งสามสีแสดงจำนวนอะไรกันเอ่ย
ห่วงทั้งสามสีแสดงจำนวนอะไรกันเอ่ย
ห่วงสีน้ำเงินแปดห่วงแสดงจำนวนในหลักร้อยคือแปดร้อย ห่วงสีเหลืองเก้าห่วงแสดงจำนวนในหลักสิบคือเก้าสิบ และห่วงสีเขียวหกห่วงแสดงจำนวนในหลักหน่วยคือหกหน่วย ดังนั้นห่วงทั้งสามสีนี้จึงแสดงจำนวนแปดร้อยกับเก้าสิบกับหกหน่วยซึ่งก็คือจำนวนแปดร้อยเก้าสิบหกนั่นเองครับ
ลูกเข้าใจถูกต้องแล้วจ้า และแปดร้อยเก้าสิบหกก็สามารถเขียนในรูปกระจายได้เป็นแปดร้อยเก้าสิบหกเท่ากับแปดร้อยบวกเก้าสิบบวกหกจ้า
ดูแล้วสนุกจังเลยครับพ่อ กระต่ายขอลองตอบเองบ้างได้ไหมครับ
ได้สิจ้าลูก เรามาดูกันเลย ห่วงสีน้ำเงินหกห่วง ห่วงสีเหลืองสี่ห่วง และห่วงสีเขียวแปดห่วง ห่วงสีสันสวยงามเหล่านี้แสดงจำนวนอะไรกันเอ่ย
ห่วงสีน้ำเงินหกห่วงแสดงจำนวนในหลักร้อยคือหกร้อย ห่วงสีเหลืองสี่ห่วงแสดงจำนวนในหลักสิบคือสี่สิบ ห่วงสีเขียวแปดห่วงแสดงจำนวนในหลักหน่วยคือแปดหน่วย ดังนั้น ห่วงสีสันสวยงามเหล่านี้จึงแสดงจำนวนหกร้อยกับสี่สิบกับแปดหน่วยหรือหกร้อยสี่สิบแปดนั่นเองครับ
เก่งมากจ้ะลูก ตอนนี้ลูกรู้แล้วว่าห่วงสีสันสวยงามเหล่านี้แสดงจำนวนหกร้อยสี่สิบแปดไหนลองเขียนในรูปกระจายพ่อดูหน่อยสิจ๊ะ
ได้เลยครับพ่อ หกร้อยสี่สิบแปดคือหกร้อยกับสี่สิบกับแปดหน่วย สามารถเขียนในรูปกระจายได้คือหกร้อยสี่สิบแปดเท่ากับ หกร้อยบวกสี่สิบบวกแปดหน่วยครับพ่อ
ถูกต้องแล้วจ้าเก่งมากเลยจ้ะลูก
เพื่อนๆครับพ่อกระต่ายยังมีจำนวนอีกมากมายจากห่วงสีสันสวยงามเหล่านี้ให้เราได้ฝึกบอกจำนวนและเขียนในรูปกระจายกันนะครับ เพื่อนๆมาช่วยกระต่ายตอบคำถามของพ่อกระต่ายกันนะครับ
เด็กๆมาช่วยเลือกหน่อยสิครับว่าพี่กระต่ายตัวไหนเขียนจำนวนเหล่านี้ในรูปกระจายกันได้ถูกต้องกันนะ เด็กๆเข้าใจวิธีการเล่นกันแล้วใช่ไหมครับ ถ้าอย่างนั้นเราไปเริ่มกันเลยดีกว่า เลือกรูปกระจายให้ตรงกับตัวเลขที่กำหนดให้ สามร้อยห้าสิบ สี่ร้อยแปดสิบเอ็ด สองร้อยหกสิบเจ็ด แปดร้อยสี่สิบเก้า สองร้อยยี่สิบเก้า หนึ่งร้อยเก้าสิบเอ็ด ห้าร้อยสอง หกร้อย สามร้อยยี่สิบ เจ็ดร้อยสิบเจ็ด เป็นยังไงครับ ยากไหมเอ่ย คงไม่ยากเกินไปใช่ไหมครับ เด็กๆคงเห็นแล้วนะครับว่าการเขียนจำนวนนับใดๆในรูปกระจายเป็นการเขียนในรูปของการบวกค่าของตัวเลขในหลักต่างๆของจำนวนนั้นนะครับ
วันนี้เราก็ได้ความรู้จากคุณพ่อในเรื่องของการกระจายตัวเลขไปมากเลยนะครับเพื่อนๆ กระต่ายขอตัวไปฝึกและทบทวนก่อนนะครับ แล้วกลับมาพบกันใหม่ครับ สวัสดีครับ
เป็นยังไงบ้างเอ่ยเด็กๆ ได้รับชมคลิปวิดีโอการเขียนตัวเลขแสดงจำนวนในรูปกระจายไปแล้วนะคะ เมื่อนักเรียนได้ทำความเข้าใจได้รู้แล้วนะคะ teacher ก็มีแบบฝึกหัดให้นักเรียนได้ทำอยู่สี่ข้อนะคะ โดยนักเรียนเขียนเลขโดดค่าของเลขโดดในแต่ละหลักและเขียนอยู่ในรูปการกระจายนะคะ และยังไงให้นักเรียนทำลงในสมุดหรือ กระดาษ เอ สี่ ที่นักเรียนเตรียมไว้นะคะ แล้วส่งให้ teacher ใน กลุ่มนะคะ ถ้ายังไงนักเรียนตั้งใจทำแบบฝึกหัดนะคะ ส่งให้ teacher ด้วยนะคะ แล้วเจอกันในคลิปต่อไปค่ะ สวัสดีค่ะ